สวัสดีครับพี่น้องเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องสำนัก Official ครับ เพิ่งตื่นครับพี่น้อง ตื่นแล้วตื่นแล้ว ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ แดดร้อนมาก หม้องจอดรถก็ร่มดีครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศครับ ดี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  แดดร้อนมากเลย
ถ้าตัวใดมันตรงเอาไว้
<laughs> กำลังตื่น <laughs>
สวัสดีค่ะพี่กานต์ชัย
โอ้ น้องหวันเอ้ย
วันนี้มีอาหารนิ่มๆไม่แข็งให้กิน
โอ้ อะไรเหรอ
แกงเห็ดค่ะ
เดี๋ยวค่อยกิน
สำหรับคนแก่ค่ะ
โอ้ อันนี้เฮ็ดใหม่บ่นี่
แมนครับ
เอาออกเฮ็ดใหม่
แม่ เทิงแกะเทิงเฮ็ดใหม่เทิง
โอ้ เหมือนแรงอะไรเลยเหมือนแรง
เนาะ
หกหกกว่าแล้วเด้
อ้าวพ่อลุงสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับอุ้ยก็ว่าผู้ใดถามผม
โอ้ย
โอ้
ข้าแต่เฮ็ดคือกัน กำลัง กำลังเล่นสองตัว
โทรศัพท์หยังจัง ยี่ห้อหยังจัง
ยี่ห้อหยังคือ
โทรศัพท์ยี่ห้อหยัง
ยี่ห้อหยัง
ฮัลโหล
อ้าวมาหาไปยังไงมายังไงนี่
ครับผม
สวัสดีครับ
ป๊าด
อบตแล้วใช่ไหม
จะเอามาหาไปปล่อยเมื่อคืนเนี้ย
เลย มาถึง ติดถนนใหญ่ครับอยู่ซ้ายมือก็เลยอบต
มันเกิดอะไรยังขึ้น
อิหยัง
ไม่ มันขึ้นอย่างนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกใช่ไหม
อืม
แต่พอเราเด้งเข้าไปดูว่า มันไม่มีขึ้น มัน
อืม
มันละเลละดีเลยวะ
จักบ่รู้คือกัน
ก็เลยงง
ป๊าดร้อนคักเนาะ
อืม ฮ้อนแดดฮ้อนลม
เมื่อนั้นเมื่อนั้นมันจะได้ไม่ถึงหนึ่งค่ะที่ว่าอีหยังเกิด เมื่อเขา มีอากาศ มันโมโหเขาบ่เห็น เออ เห็นหยัง หยัง บ่ เขาก็บ่ฮู้ อืมเพราะว่าเฮา เป็นหยังเนาะ เพราะว่าเฮาไปสงพารุ่นหมู่เฮาเมียนอยู่จัง โอ้ยหาถูสลาอยู่ทั้งเทิง
อิหยัง
บ่ฮู้
<laughs>
ไม่รู้
อ้าวเมื่อ
ของ
เมื่อคืนนี่ข้อยคือฮอดก่อน
ของบอกว่าซื้อซื้อมายังบ่ทันได้แซ่
ข้อย ข้อยคือฮอดก่อนเมื่อคืนนี่
หอดก่อนแล้วมันค่อยไปตลาด
แม่นบ่
เพิ่นเข้าตลาด
กลับมาข้อยก็นอนแล้วข้อย
มาฮอดเอ้าคือรถจะมาฮอดก่อนวะ
เออหลับแล้วเดะน่ะ
เออเขาทำเขาก็เป็นจังซี่เนาะ ไป โอ้ย ว่าแต่ว่า
มันดีเลย
ป๊าดอันนี้อันนี้อันใหม่อันเก่านี่
อัน
ตัวโน้นไหม
อันเก่า
อืม
อันเมื่อคืนบ่ทันได้เอาลง
อืม
เมื่อคืนไม่ได้เอาลง
เขาเงินสองอ่ะ
อืมป๊าด
ตัวนี้หมื่นห้า
โอ้แดดคักแดดแน่
เดือดเดือด
แสดงว่าสิเอาให้มันตายไปข้างหนึ่งเลยแม่นบ่แดดนี่
งานมึงเว้นจะงานเลยเนาะ
โอ้
ตายพอดีมาลำ
คุย เอาคือมาลำสิ่งเว้นเนาะ
มาลำสิ่งอ๋อ เจ้าจะว่าไป
พูดของไฟแล้วมาลำมาลำสิ่งงานไฟ
บ่บ่ทันมีดอกบ้านมันไปขอ หนังโป้งหนังไฟ
อยู่บ้านมีอยู่เรื่อยเด้
งานมันจอมเขาบ่ให้
บ่
งานมันถี่กัน
ตกเป็นงานผล
งานหมู่บ้านมันบ่ไกลกัน แต่ว่าทางอุบลทางหยังเขาก็สูดในบ้านเลยเนี่ยเนาะ
อิหยัง
ไอ้บั้งไฟมามาตกไอ้ไอ้ โรงพยาบาลไอ้ อิหยังก็
ตกบ่แห้งดอก
มันแต่ว่ามันก็เหลือหน่อยๆล่ะ
ตกลงกันได้เนาะทาง
เพราะว่าแป๊บ
สวยเนาะหนึ่งเนาะ
มัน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 แฝบเขา บ่คือเหล้าเหล็กสมัยก่อน สมัยก่อนมันเหล้าเหล็ก หมดแล้วเหรอ นี่ไง
ก็มาเอาไว้
ก็แกะแกะให้มันเป็นอันอันไง
มาหามากับไผ
โทนสั่งน้ำแน่
มาครับนี่ดิ
ผู้หลุงเราก็เก่งเนาะเราเฮ็ดเป็นเนาะโอ้
จังไงให้ดูดูสิเป็นกระเทยไปน้ำเขาเลย
ที่หกแก้ว
นะ ก็ไปยังไงเนี่ย
ให้เจ้าน้ำยังบอกมา
น้ำอะไร
หนึ่งร้อย
เอาน้ำอะไร
ยังเดียว
เอาอะไรยังเดียว
อืมคือแบบ
เอาน้ำหยัง
มันเป็นครู
อันนั้นเราไป
น้ำเปล่า
ครับ
น้ำเปล่าไม่ต้องสั่ง
เดี๋ยว
อ่าอันนั้นเท่าไหร่ครับ
เขาจะสั่งน้ำหวาน
มันมันมามาคนละพวกเลย